สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ เช่นเคยวันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะ รายการคุณธรรมคุณทำได้ค่ะ ก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นนะคะ จากความร่วมมือกันของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะคะ เราต้องการที่จะเปิดพื้นที่ค่ะ ในการนำเสนอเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมนั่นเองนะคะ ซึ่งในแต่ละเทปนะคะเราก็จะมีองค์กรตัวอย่างบุคคลต้นแบบนะคะมาร่วมนั่งพูดคุยถึงประสบการณ์ในการทำงานเพื่อสังคมนั่นเอง แน่นอนค่ะวันนี้ชวนทุกคนนั้นมาร่วมติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะคะ วันนี้ค่ะเราจะคุยกันนะคะกับบุคคลที่ทำงานจิตอาสาทุ่มเทเวลาในการส่งเสริมคุณธรรมและสุขภาวะที่ดีในองค์กรค่ะด้วยการสนับสนุนรวมทั้งเป็นวิทยากรให้คำปรึกษานะคะแก่องค์กรกว่า หนึ่งร้อย แห่งนะคะแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนโครงการที่ส่งเสริมความดี ห้า ประการค่ะแล้วที่สำคัญเลยนะคะเป็นแบบอย่างด้านจิตอาสาและเป็นวิทยากรสร้างแรงบันดาลใจ โดยเฉพาะในยุคนี้ค่ะการทำงานอย่างเคร่งเครียดทำงานอย่างไรให้มีความสุขนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะวันนี้เราพูดคุยกันกับแขกรับเชิญค่ะคุณวันชัยสุวรรณมณีค่ะท่านเป็นอุปนายกสมาคมนักสร้างสุขภาวะองค์กรนั่งอยู่ข้างๆอ้อมแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่วันค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆแล้วกันค่ะว่าพี่วันนะคะอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้เราตัดสินใจมุ่งมั่นที่จะดำเนินงานด้านจิตอาสาโดยเฉพาะเรื่องของการส่งเสริมสุขภาวะที่เกิดขึ้นในองค์กรค่ะมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
จริงๆอาจจะเท้าความนิดนึงเดิมเนี่ยพี่วันเป็น
ค่ะ
เอช อาร์
อืม
เป็นผู้จัดการบุคคลอยู่โรงงานภาคเอกชนมาก่อน
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็จะเห็นปัญหาต่างๆในคนที่ใช้แรงงานที่จะมีปัญหาด้านสุขภาพ
อืม
นั้นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะส่งเสริมด้านสุขภาพเหตุผลเพราะว่าถ้าสุขภาพเขาดี
ค่ะ
เขาจะมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น แล้วก็มันจะส่งผลเรื่อง productivity กับองค์กรนั้นๆด้วย อันนี้คือส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นการเท้าความ แต่อีกอันก็คือว่าแรงบันดาลใจสำคัญคือคือครั้งหนึ่งเคยเขียนคำที่บอกว่าเราจะสัญญาทำอะไรเพื่อพ่อหลวงรเก้า
อืม อ๋อค่ะ
ต้นไม้ต้นไม้ของพ่อ
ค่ะ
พี่วันก็มีโอกาสเขียนไปว่าจะทำความดีเพื่อพ่อ
อืม
จะทำในการส่งเสริมเรื่องของการดูแลสุขภาพของคนอื่นที่ไม่ใช่เฉพาะตัวเราอย่างเดียว และก็ทำในสิ่งที่เรามีองค์ความรู้สามารถถ่ายทอดได้ก็จะแบ่งปันเรื่องราวที่ตัวเองสามารถถ่ายทอดได้และเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่อยากจะทำ
อืม ค่ะหลังจากนั้นเราก็เริ่มเข้ามาทำงานในบทบาทนี้เลย
ใช่
อืมค่ะทีนี้องค์ความรู้หรือว่าปัญหาที่เราได้จากการทำงานด้าน เอช อาร์
อืม
เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้สำหรับงานจิตอาสาด้านนี้ยังไงบ้างคะ
อ่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็น เอช อาร์ ที่เป็นสายกิจกรรม
อ๋อ
ทีนี้จะเป็นแรงงานสัมพันธ์ดังนั้น
เวลาเขามีอบรมใช่ไหมคะอืม
ใช่ แล้วก็เราจะเป็นสาย entertain พอเป็นสาย entertain กิจกรรมปุ๊บเนี่ยทำอย่างไรให้พนักงานองค์กรเขาอยากจะทำงานอย่างมีความสุข
อืม
อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ท้าทายในฐานะที่เป็น
ค่ะ
เอช อาร์ และพอเราทำแล้วอ่ะมันตอบโจทย์ตรงที่เฮ้ยผู้บริหารมองว่าถ้าเกิดพนักงานสุขภาพดีเนี่ยสถิติขาดลามาสายพนักงานจะลดลงใช่ไหม
อืม
ถ้าทำแล้วเนี่ยพนักงานจะรักองค์กรใช่ไหม
ค่ะ
ลดเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลขององค์กรใช่ไหม
อืม
และถ้าพนักงานสุขภาพดีเนี่ยเขาจะมีกำลังในการทำงานอื่นนอกเหนือจากงานประจำใช่ไหมอันนี้คือส่วนหนึ่งพอทำแล้วมันมันตอบโจทย์มันตอบโจทย์แล้วทำให้เราเอาประสบการณ์จากสิบกว่าปีในการขับเคลื่อนเรื่องการดูแลสุขภาพคนเนี่ยมาใช้เกิดประโยชน์มากขึ้น
ค่ะ อืม
ผ่านประสบการณ์จริงที่เราได้ลงมือทำเองจริงๆในองค์กรเอกชนมาแล้วก็เกิดผลลัพธ์เชิงบวก
อืม
ทำให้เราเอาองค์ความรู้นั้นมาถ่ายทอดต่อ
ค่ะ
ให้กับภาคีเครือข่ายที่สนใจอยากทำเรื่องนี้อย่างที่เรียนไปว่าเรามีองค์กรเอกชนที่ดูแลอยู่ประมาณร้อยกว่าองค์กรเนี่ยทำไมเขาถึงอยากจะดูแลเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
เอาเรื่องราวเหล่านี้ถ่ายทอดลงไปให้เห็นของจริงและทำจริงและจับมือกันทำมันก็เลยออกมาเป็นภาพเชิงบวกกับการขับเคลื่อนโครงการนี้จริงๆ
ค่ะ ทุกวันนี้การทำงานของเราเรามีการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนยังไงช่วยเล่ากระบวนการทำงานให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
อ่า เอ่อค่อนข้างจะเยอะในมิติของการทำงานกับภาครัฐอย่างภาครัฐเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ อืม
หนึ่งก็คือพี่วันดูแลเรื่องของสุขภาพคนเนี่ยก็จะเน้นเป็นเรื่องของการเลิกบุหรี่เลิกเหล้า
ค่ะ
ก็จะมีอีกหน่วยเข้ามา support คือสสส
อืม
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพแล้วก็ทำเรื่องความดีก็จะเป็นศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนที่เข้ามา support ให้เหมือนกันดังนั้น
ค่ะ
องค์ความรู้เหล่านี้ที่ได้จากภาคีเครือข่ายทางด้านภาครัฐและเอกชนเนี่ยฮะเข้ามาผลักดันให้กับเเราได้ไปทำต่อกับองค์กรเอกชนอื่นๆหรือคนที่สนใจหรือคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพพวกนี้ต่อเนื่องมา
ค่ะ กิจกรรมและโครงการที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างคะ
เอ่อค่อนข้างจะมีหลายเรื่องนะ
ค่ะ
หลายเรื่องในที่นี้หมายถึงว่า
เอาแบ่งเป็นด้านๆไปแล้วกันค่ะ
ด้าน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 เอ่อเอาด้านแรกก็คือเรื่องของการทำโครงการส่งเสริมสุขภาวะในองค์กรเพื่อคุณภาพชีวิตในการทำงานที่ดีตามทิศทางและเป้าหมายสิบปี
ค่ะ อืม อ๋อ
อันนี้ก็ตอบโจทย์ของภาครัฐซึ่งเราขับเคลื่อนประมาณสองปีในการขับเคลื่อนโดยนามของสมาคมนักสร้างสุขภาวะองค์กร
ค่ะ
โดยได้รับงบจากทางสสสนี่แหละที่เข้าไปผลักดันองค์กรเราดูแลพนักงานหลายๆมิติ
อืม อืม
โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพกาย
ค่ะ
สุขภาพใจส่งเสริมเรื่องสติปัญญาแล้วก็ให้เขาทำงานร่วมสังคมได้อันนี้คือหลักๆอีกอันก็คืองานที่ไปช่วยกับทางศูนย์คุณธรรมการมหาชนผลักดันเรื่องของความดีทั้งห้าประการกับองค์กรภาคเอกชนก็อยู่ประมาณห้าสิบกว่าองค์กรหรือเกือบร้อยองค์กรเหมือนกันซึ่งอันเนี้ยเป็นมิติของการที่ทำอย่างไรเอาเรื่องความสุขเชื่อมหาความดีแล้วพอเชื่อมหาความดีแล้วเนี่ยเขาต้องทำด้วยใจอ่ะไม่ใช่ทำเพราะว่าโดนบังคับไม่ใช่ทำเพราะว่าเออมันเป็น
ค่ะ
เค พี ไอ แต่อยากจะทำเพราะว่าตัวเองเป็นจิตอาสาอยากจะทำเพื่อจะให้คนรอบข้างและตัวเขาเองอ่ะเป็นโมเดลที่ดีกับภาคีเครือข่ายอื่นต่อไป
อืม ค่ะ อยากจะถามในมุมมองแนวคิดเหมือนกันนะคะว่าในมุมมองของพี่วันสุขภาวะองค์กรที่ดีที่จะสร้างผลตอบแทนแล้วก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับองค์กรในระยะยาวเนี่ยจะต้องมีรูปร่างหน้าตามันยังไงคะ
จริงๆต้องทำกับคนก่อน
ค่ะ
ต้องมองในตัวคนหลายองค์กรที่ที่มองเรื่องของเครื่องจักรมองเรื่องผลกำไรอาจจะมอง
ค่ะ อืม
ผิดทิศทางแต่ถ้าเรามองในตัวคนสิ่งต้องทำให้เกิดความยั่งยืนคือทำให้ตัวคนที่เขาหันมาเรียนสุขภาพกายเขาแล้วเนี่ยสุขภาพใจเขาดีเนี่ยแล้วพัฒนาเขาให้เขามีศักยภาพทางด้านสติปัญญาพัฒนาศักยภาพการทำงานของเขามากขึ้นสุดท้ายต้องทำให้เป็นโมเดลคือเป็นตัวอย่าง
อืม
เป็นบุคคลต้นแบบเป็นบุคคลตัวอย่างเป็นองค์กรตัวอย่างเป็นองค์กรที่ มีการส่งเสริมให้เป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็เกิดความยั่งยืนในการขับเคลื่อน ของเหล่านี้พอเราทำอย่างต่อเนื่องและเห็นผลลัพธ์เชิงบวกอ่ะมันจะเป็นโมเดลหนึ่งที่ทำให้ภาคีเครือข่ายอื่นๆหันมาสนใจหันมาให้ความสำคัญกับคนมากขึ้นดังนั้นปัจจัยสำคัญคือคนแต่การที่เราจะทำให้คนในองค์กรนั้นๆเนี่ยเข้ามาเห็นความสำคัญของสุขภาพเราต้องไปทำให้ผู้บริหารเห็นความสำคัญก่อน
ค่ะ อืม
ดังนั้นผู้บริหารสำคัญแล้วเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นในการกำหนดเรื่องนโยบายกำหนดแผนงานกำหนดเรื่องของคณะทำงานและก็งบประมาณต่างๆสองก็คือในส่วนของคณะทำงานถ้าคณะทำงานมีความเข้มแข็งมีศักยภาพมีองค์ความรู้มีจิตอาสาเขาจะทำงานพวกนี้นอกเหนือจากงานตัวเองได้งานประจำที่ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยสามก็คือการกำหนดแผนการกำหนดแผนการกำหนดกิจกรรมที่ตอบโจทย์ในแต่ละประเด็นเนี้ยมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ขับผลักดันให้องค์กรนั้นเดินหน้าได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
สุดท้ายคือพนักงานโดยรวมถ้าเขาเห็นความสำคัญของสุขภาพแล้วเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยเต็มใจอยากจะมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นดังนั้นมันจะเป็นเป็นเหมือนมิติหนึ่งที่อยากให้ทำอย่างต่อเนื่องจริงๆเกิดเป็นโมเดลขึ้นมาให้ได้ทั้งในตัวของบุคคลและก็ตัวองค์กร
ค่ะ ค่ะ เป็นส่วนประกอบที่พอรวมกันแล้วมันจะสามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างยั่งยืน
ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดอ้อมถามว่าในการที่เราเอ่อออกแบบกิจกรรมหรือว่าเวลาเราไปอบรมอะไรต่างๆ การที่เราส่งเสริมให้เป็นเรื่องของจริยธรรม เวลาเราไปอบรมเนี่ยเราผลักดันจริยธรรมสำหรับบุคคลทั่วไปในชีวิตประจำวันกับการอบรมในเชิงของจริยธรรมให้เกิดขึ้นในองค์กรในโรงงานในบริษัทเนี่ยมันแตกต่างกันไหมคะเนื้อหามันต่างกันไหม
ค่อนข้างจะต่างกัน
ค่ะ
ต่างกันในมิติของถ้าเป็นเรื่องคุณธรรมมันเป็นเรื่องที่เราจับต้องไม่ได้จากเดิมเรามองเป็นนามธรรมแต่เราทำอย่างไรให้เขาจับต้องได้ให้เป็นรูปธรรม
อืม ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเราทำเรื่องของเอ่อคุณธรรมพอเพียงเนี่ย
ค่ะ
พอเพียงคืออะไรคือต้องบอกเขาว่าถ้าคุณจะพอเพียงต้องมองตัวเองก่อนเราไม่ใช่คนตระหนี่ทีเดียวแต่เราเป็นคนที่รู้จักกินรู้จักใช้
อืม อืม
อ่านี่คือเป็นลักษณะของรูปธรรมถ้าเป็นจริยธรรมก็คือทำอย่างไรเขารู้สึกว่าเอ้ยทำแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ในตัวเขาแบบไหน
ค่ะ
จริงดีไม่ดียังไงอันนี้คือความแตกต่างที่เกิดขึ้นซึ่งทั้งหมดต้องใช้เวลาหมดเลยฮะต้องใช้เวลาในการที่จะเข้าไปผลักดันให้เกิดเป็นรูปธรรมให้ได้อย่างที่เรียนไปว่าเมื่อไหร่ที่เราให้ความสำคัญระดับบริหารได้แล้วลงมาที่คณะทำงานได้การขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้จะเกิดความยั่งยืนขึ้นเพราะสุดท้ายตัวกลไกสำคัญคือพนักงานที่เข้าร่วมกิจกรรมเหล่านั้นน่ะเขาต้องเห็นความแตกต่างของคำว่าคุณธรรมกับจริยธรรมจริงๆ
อืม ค่ะสิ่งที่เรา เน้นย้ำเวลาเราไปอบรมในแต่ละที่เราย้ำในเรื่องของอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่พี่วันจะเน้นเรื่องสุขภาพก่อน มองทุกกายก่อน
อืม
ถ้ากายดีอ่ะมันจะส่งผลเรื่องของใจได้ แต่ถ้ากายไม่ดี แต่จริงๆมันน่าจะสวนกันสวนทางกันได้เนาะหมายถึงว่าถ้ากายดีสุขภาพใจก็จะดีตาม
ค่ะ
แต่ถ้าใจไม่ดีก็จะมีผลกับสุขภาพกายเหมือนกัน อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง ซึ่งพยายามจะโยงเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาวะ เพราะปัจจุบันเราเห็นคนที่เป็นโรค เอ็น ซี ดี เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเกิดจากพฤติกรรมการกินไม่เป็นการออกกายไม่ถูกต้องใช่เบาหวานความดัน
เบาหวาน ความดัน
ซึ่งตอนนี้
อืม
เยอะมากเยอะมากบอกว่าเยอะมากใช่ไม่ออกกำลังกายค่ะ
เป็นโรคพฤติกรรม ใช่ค่ะ
กินอาหารไม่เป็นไม่ได้พักผ่อนไม่จัดการอารมณ์ของตัวเองสูบบุหรี่ดื่มสุราอันนี้คือปัจจัยสำคัญของสาเหตุการเกิดโรค
อืม
เอ็น ซี ดี ดังนั้นถ้าเราดูแลสุขภาพกายดีเนี่ยคนเหล่านี้ในองค์กรก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีกำลังนะเราออกกำลังกายเรามีเวลาออกกำลังกายนะเรามีเวลาในการจัดการอารมณ์ของตัวเองได้นะเราเลือกกินอาหารให้ถูก
อืม ค่ะ
สุขลักษณะและถูกโภชนาการแล้วก็เราเลิกบุหรี่เลิกเหล้าได้อะของเหล่านี้มันจะทำให้ตัวพนักงานองค์กรนั้นๆถ้าเกิดทำได้แล้วเราก็ทำให้เขาเป็นต้นแบบไม่ได้อะ คนเหล่านี้เขาจะเป็นกลไกที่สำคัญในการจะดูแลองค์กรนั้นๆให้ความสำคัญเกิด
อืม
engagement กับองค์กรเองได้ด้วย
ค่ะในขณะเดียวกันมันก็ช่วยเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะเพราะว่าคือต้องยอมรับว่าถ้าเกิดเป็นโรคในกลุ่ม
ใช่
เอ็น ซี ดี ขึ้นมาเนี่ยค่าใช้จ่ายในการต้องไปหาหมอทุกเดือนนะคะไปเจาะน้ำตาลเสี่ยค่ายาเสียค่าเดินทางมันก็จะมีเพิ่มเข้ามาในในในวงจรของการทำงานก็กลายเป็นเรื่องเครียดเพิ่มเข้ามาอีก
ใช ใช่
นอกเหนือจากว่าภาวะโรคที่เป็นอยู่นะคะทีนี้ถ้าเกิดอ้อมถามว่าในในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะคะถ้าเกิดเป็นองค์กรขนาดเล็กๆล่ะเราจะสามารถ
อืม
นำเรื่องนี้มาใช้จะเริ่มต้นให้ให้มันสร้างระบบสุขภาวะที่ดีในองค์กรได้ยังไง มีงบน้อยมากเลยแต่ว่าองค์กรเล็กนิดเดียวแบบนี้ค่ะ
อ่า จริงๆต้องให้เครดิตกับคณะทำงานถ้าเกิดว่าตัวองค์กรนั้นๆมีคณะทำงาน
ค่ะ
เราอาจจะต้องออกแบบกิจกรรมโดยใช้งบประมาณให้น้อยและก็ใช้ภาคีเครือข่ายให้เยอะเช่นไปขอของฟรีไปขอของที่เขามีสื่อโดยเฉพาะในกระทรวงสาธารณสุขเขาจะมีสื่อรณรงค์เรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวนี้เรามีสื่อสามารถดึงจากเพจต่างๆหรือใน
อืม อืม ค่ะ
TikTok ต่างๆเนี่ยเราส่งต่อให้พนักงานเขาได้เรียนรู้ได้จุดเริ่มต้นที่ดีอย่าเอาเงินมาเป็นตัวตั้งในการขับเคลื่อนกิจกรรม
ค่ะ อืม
แต่ให้ใช้ภาคีเครือข่ายหรือองค์ความรู้ที่เรามีแล้วก็บูรณาการกิจกรรมให้ได้เพราะหลายภาคีเครือข่ายอย่างโรงพยาบาล ก็มีหลายโรงพยาบาลที่เขาเขาทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะ เราไปเชิญเขามาฟรีเพราะวิทยากรเขาจะไม่คิดตังค์อยู่แล้วให้องค์ความรู้ได้อุปกรณ์ต่างๆเขาสามารถเข้ามา
อืม ค่ะ อืม
support องค์กรได้ดังนั้นถ้าเกิดว่าเงินไม่มีหรืออยากเอาเงินมาเป็นที่ตั้งเนี่ยคุยกับผู้บริหารให้ชัด
อืม
ว่าจะทำเรื่องอะไรและถ้าทำแล้วผลลัพธ์ของมันเนี่ยคืออะไรแล้วพยายามวัดให้ได้เป็นตัวเลข turn ออกมากลับมาให้เห็นว่าถ้าทำแล้วลงทุนไปเนี่ยผลลัพธ์ออกมาระยะสั้นระยะยาวมันคืออะไรอันนี้ต้องเป็นในคณะทำงานต้องให้ชัดด้วย
อืม ฟังพี่วันเล่าให้ฟังแบบนี้ถ้าเกิดว่าอ้อมเป็นคนหนึ่งเป็นเจ้าของกิจการอ้อมเป็นเจ้าของบริษัทหรือองค์กรอ้อมอยากจะให้พี่วันไปช่วยอบรมในเรื่องของการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับองค์กรของเราเนี่ยแบบนี้มีช่องทางไหนในการติดตามได้บ้างหรือว่าติดต่อในเรื่องนี้ได้บ้างคะ
จริงๆก็เข้าไปใน Facebook ก็ได้วันชัยจ๊ะจ๋าส่วนมณีคลิคลิภาษาไทยเลย
อีกทีคะ
และ วันชัยจ๊ะจ๋าส่วนมณีคลิคลิ
<laughs>
<laughs> ในใน Facebook หรือว่าใน TikTok เหมือนกันใช่
มีมีความ happy อยู่ในชื่อนะสุขภาวะที่จิตใจที่ดีอ่ะเชิญต่อเลยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ TikTok ก็เหมือนกัน YouTube ก็จะเป็นช่อง
ค่ะ
One Happy
อืม
นะฮะแล้วก็ถ้าเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็น ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สามารถติดต่อได้ก็คือไม่เฉพาะแค่ในมิติของการให้องค์ความรู้ในนามของวิทยากรแต่ให้ปรึกษาได้ทุกเรื่องในประเด็นพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีมงานส่งซิกมาบอกว่าอยากให้ช่วยขยายความเรื่องการตรวจคาร์บอนในปอดให้หน่อย
อ่าจริงๆเรื่องการตรวจคาร์บอนในปอดคือเป็นเรื่องของการใช้เครื่องเป่า
ยังไงคะ อืม
วัดปริมาณคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์ในปอดว่าเรามีปริมาณที่เกินเกณฑ์ไหมอันนี้ใช้กับคนที่มีพฤติกรรมการสูบบุหรี่ติดบุหรี่นั่นเองถ้าเรามีตัวเลขที่มันไม่เกินเรทสองขึ้นไปเนี่ยถ้าไม่เกินสองเนี่ยแสดงว่าเราปอดปกติแต่ถ้าเกินสองขึ้นไปเรามีภาวะเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งได้
อืม อ๋อ อืม
ซึ่งเครื่องเป่าเนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างสูง
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถดิวใช้กับองค์กรไหนได้บ้างหรือดิวจากที่ไหนได้บ้างอย่างเช่นพี่วันเนี่ยใช้จากโรงพยาบาลสมุทรสาคร
ค่ะ
เป็นภาคีเครือข่ายไม่ต้องซื้อค่ะไปยืมไปขอมาเขาก็จะให้โอกาสเราในการไปไปช่วยกันลดพฤติกรรมคนที่สูบบุหรี่เนี่ยให้ลดลงในประเทศไทยได้ด้วย
อ๋อ ยืมมา อืมเวลาเราไปอบรมที่ไหนเราก็จะพกเครื่องนี้ไปเพื่อที่จะไปให้พนักงาน
ใช่ เป่าดู
ทดสอบดู
อย่างน้อยเขาจะเห็นความเสี่ยงเขาแล้วแล้วก็อันนึงก็คือเรื่องของบุหรี่เนี่ยต้องมันจะยืนยันได้คนคนนี้ลดพฤติกรรมการสูบได้ต่อเมื่อครบหกเดือนหกเดือนหมายถึงต้องตรวจนิโคตินในปัสสาวะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีเครื่องตรวจอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะเป็นวิธีการที่วัดด้วยวิทยาศาสตร์ได้เพราะหลายคนบอกว่าเราจะเชื่อได้หรือว่าคนนี้บอกว่าเลิกบุหรี่แล้ว
อืม
ต่อเมื่อเราต้องมามาตรวจดูด้วยวิทยาศาสตร์คือเครื่องทั้งเครื่องเป่าคาร์บอนในปอดแล้วก็ชุดตรวจนิโคตินในปัสสาวะ
อืมพอผลมันแสดงมันโชว์ออกมามันก็จะทำให้คนคนนั้นรู้เลยว่าสุขภาพปอดในขณะนี้เราเป็นอย่างไรเกิดความกลัวขึ้นมาอยากจะเลิก
ใช่ ใช่
อ่าเพราะบางคนเขาสูบเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะสูบแล้วรู้สึกดีรู้สึกผ่อนคลายแบบนี้
อืม เป็นความคิดที่ผิดอยู่ตรงที่เราสูบบุหรี่แล้วเราจะหายเครียด
นะคะ อืม
ซึ่งหลายคนบอกว่าเนี่ยเครียดไงก็เลยสูบบุหรี่
ค่ะ
ก็อยู่ที่วิธีการแนะนำซึ่งมันมีมุมมองวิธีการที่แตกต่างกันจริงๆพฤติกรรมของคนสูบบุหรี่มันจะมีไม่กี่อย่าง
ค่ะ
หนึ่งคือตอนตื่นนอนสองเข้าห้องน้ำสามคือหลังกินข้าวหลังมื้อมื้อมื้อไหนก็แล้วแต่กินข้าวต้องสูบบุหรี่หลังจากกินข้าวเสร็จ
อืม ค่ะ
ก็คือสี่ก็คือช่วงที่ว่างไม่มีอะไรทำก็จะสูบบุหรี่ห้าก็คือสังสรรค์ปาร์ตี้ปกติไม่สูบแต่เมื่อไหร่ถ้าได้ดื่มแล้วได้
อืม
drink เนี่ยก็สูบบุหรี่หกก็คือเครียดที่บอกได้เครียดแล้วก็สูบบุหรี่สุดท้ายก็คือช่วงที่
อืม
ก่อนนอนก็จะสูบบุหรี่นี่คือเจ็ดช่วงเวลาของพฤติกรรมคนที่สูบบุหรี่
ค่ะ
ดังนั้นการสร้างแรงจูงใจให้คนเลิกได้ต้องใช้อะไรบ้างหนึ่งก็คือเอาเรื่องของครอบครัวเข้ามาเอาเรื่องลูกเข้ามา
อืม อืม อืม
และสองก็คือเอาเรื่องการเงินเข้ามาเหมือนที่น้องบอกเมื่อกี้ว่าเฮ้ยถ้าเอาเรื่องเงินมาเนี่ย
ค่ะ อืม ๆ
หยุดสูบบุหรี่เอาเงินไปสอดหย่อนกระปุกเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกอันคือโรคภัยไข้เจ็บมันมีสามประเด็นนี่แหละถ้ามีโรคแล้วคุณหมอสั่งให้ให้หยุดคุณหมอห้ามแล้วเนี่ยเริ่มหยุดละเนี่ยจะมีสามประเด็นนี้เลย
อืม ค่ะ คือมันก็เป็นการพูดกันด้วยหลักเหตุผลให้ครอบคลุมทุกมิติเนาะ
ใช่ ใช่
มากกว่าเราจะบอกแค่ว่าเสียสุขภาพ เสียสุขภาพ บางครั้งเรารับรู้แค่ว่าเสียสุขภาพ แต่ด้านอื่นๆนะคุณก็เสียโอกาสในหลายด้านเหมือนกันนะคะ
ใช่
วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมพูดคุยกับพี่วันนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคุณวันชัยสุวรรณมณีนะคะ อุปนายกสมาคมนักสร้างสุขภาวะองค์กร ถือว่าเป็นจิตอาสาที่ทุ่มเทเวลาในการผลักดันด้านสุขภาวะในองค์กร ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ เรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่านี้ให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด บัญญัติให้รัฐต้องจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็น และวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากร่างกฎหมาย รวมทั้งเปิดเผยผลการรับฟังความคิดเห็นต่อประชาชน ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมและแสดงความคิดเห็นได้ โดยสมัครเป็นผู้ให้ความเห็นร่างกฎหมายต่างๆ รวมทั้งติดตามร่างพระราชบัญญัติที่เสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือผู้มีสิทธิเลือกตั้ง และร่วมแสดงความคิดเห็นต่อร่างกฎหมายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พาร์ลิเมนต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เซกชัน เจ็ดสิบเจ็ด
อาหารไทยเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความหลากหลายของรสชาติ มีความอร่อยที่เกิดจากภูมิปัญญาและความรู้อันลึกซึ้งของแพทย์แผนไทย ที่นำมาใช้ในการปรุงอาหาร ติดตามเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของเมนูอาหารไทย เข้าใจถึงคุณประโยชน์ของสมุนไพรไทย ในรายการตำรับยา ตำราอาหารทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางโทรทัศน์รัฐสภา ช่อง สิบ รายการนี้มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และเสียงบรรยายภาพท่านสามารถเลือกรับฟังได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สถานีวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา มีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อเผยแพร่การถ่ายทอดสดการประชุมสภา รวมทั้งการนำเสนอข่าว และผลิตรายการต่างๆ ตลอดจนสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ปัจจุบันได้พัฒนาช่องทางการรับชมแบบออนไลน์ และรูปแบบ on demand โดยยืนหยัดทำหน้าที่สื่อสาธารณะ เพื่อสร้างความเข้าใจอันดี ระหว่างรัฐสภากับประชาชน ที พี Channel สื่อรัฐสภาเพื่อประชาชน
กลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการนะคะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวขององค์กรต้นแบบกันบ้างค่ะเรื่องของการสนับสนุนนะคะให้คนทำความดีองค์กรต้นแบบที่ว่านี้นะคะเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อที่จังหวัดหนองคายนะคะเขามีการนำเอา moral credit หรือว่าเครดิตความดีไปใช้ในการสนับสนุนให้คนนั้นทำความดีมากยิ่งขึ้นด้วยการตอบแทนด้วยรางวัลนะคะแต่ว่าเขาจะออกแบบรูปร่างของ moral credit นี้อย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป หลายคนเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้ครับ แต่ที่นี่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ คนทำดีต้องได้รับผลดีตอบแทนครับ เราใช้หลัก moral credit คือเครดิตของความดี ที่ตอบโจทย์ขอบคุณคนที่ทำความดีด้วยการบริจาคโลหิตผ่านบัตรขอบคุณ เป็นบัตรแทนเงินสด หกร้อย บาทในการตรวจสุขภาพ เพราะทำดีวันนี้ได้สุขภาพดีในวันนี้ ไม่ต้องรอผลในชาติหน้าครับ
หลาย ๆ ครั้งเราจะเห็นสื่อโซเชียลเนี่ยประกาศขอให้ไปบริจาคเลือดให้คนนู้นคนนี้เนื่องจากสถานการณ์คลังเลือดเนี่ยมีความขาดแคลน เพราะฉะนั้นเราก็มีผลกระทบแบบนั้นเช่นเดียวกัน เลือดยังไม่มีสารตัวใดขึ้นมาทดแทนได้ เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยการรับบริจาคทำอย่างไรให้ผู้บริจาครายใหม่เนี่ยกลายเป็นผู้บริจาคโลหิตประจำ เราเองก็มีแนวคิดว่าพยายามที่จะดูแลผู้บริจาคโลหิตเหล่านี้ให้เป็นผู้ที่มีคุณภาพสุขภาพที่แข็งแรงด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นโครงการร่วมกันดูแลกันและกัน
น้องป่วยเป็นทาลัสซีเมียค่ะ แล้วก็รับเลือดตั้งแต่อายุหนึ่งปีเจ็ดเดือน น้องตอนนี้สิบเอ็ดขวบค่ะ น้องต้องรับเลือดประมาณถึงอายุสิบห้าปี ทุกสามสัปดาห์ เคยมีปัญหาก็คือว่าเลือดไม่พอนะคะ ก็คือเขาจะเอาไปให้คนที่ฉุกเฉินก่อนอย่างเงี้ย มารับประมาณอีกหนึ่งสัปดาห์ กังวลเพราะว่ากลัวว่าไปถึงโรงเรียนแล้วจะวูบไหมจะอะไรไหมเงี้ย คือกังวลมากๆค่ะ
ในช่วงที่มีการระบาดของโควิดอะค่ะ ช่วงนั้นธนาคารเลือดทั่วประเทศประสบปัญหาการขาดแคลนโลหิตคงคลัง เข้าขั้นวิกฤตเลย ทำให้เราจะต้องอขอรับบริจาคโลหิตทดแทนจากญาติผู้ป่วย ก็คือจะเป็นผู้บริจาคโลหิตครั้งแรก ทำให้เราคิดว่าจะทำอย่างไรให้ผู้บริจาคโลหิตกลุ่มนี้อะค่ะ กลายมาเป็นผู้บริจาคโลหิตประจำ ส่วนผู้บริจาคโลหิตที่เคยบริจาคอยู่แล้วเป็นประจำ จะทำอย่างไรให้เกิดการบริจาคโลหิตอย่างยั่งยืน จึงเกิดแนวความคิดนี้ขึ้นมา โดยที่ธนาคารเลือดของเราอะค่ะ มีส่วนช่วยในการดูแลส่งเสริมสุขภาพของผู้บริจาคโลหิต ให้มีสุขภาพดี สามารถที่จะบริจาคโลหิตไปได้อย่างยาวๆเลยค่ะ คือถ้ามาบริจาคโลหิตที่เรานะคะ เป็นผู้บริจาคโลหิตประจำอย่างน้อย สาม ครั้งต่อปี ก็จะได้รับบัตรกำนัลนี้ไป หกร้อย บาทสามารถใช้ได้ครอบคลุมการตรวจทั่วไปเลยค่ะ
ช่วงที่ผมประสบอุบัติเหตุต้องได้รับการผ่าตัดดามเหล็กที่กระดูกสะโพกแล้วเราก็ได้รับโอกาสก็คือเราต้องให้ได้รับเลือดพอเราได้รับแล้วเนี่ย ในความรู้สึกนั้นมันก็เปลี่ยนไปที่เรามีชีวิตรอดส่วนหนึ่งก็คือการที่เราได้รับเลือดจาก คนที่บริจาคให้เรา หลังจากนั้นผมก็เลย อยากตอบแทนพอดีเราหายจากอาการตรงนั้นปุ๊บเราก็มาเริ่มบริจาคใหม่เรื่อยๆมาจนปัจจุบันก็ได้ประมาณสี่สิบกว่าครั้งเราได้รับโอกาสที่ มีคนให้ให้ชีวิตกับเราถ้าเราไปให้เขาบ้างเขาก็ได้รับโอกาสที่จะมีชีวิตหรือหายป่วยเหมือนที่เราได้รับโอกาสทำแล้วเราก็มีความสุขแล้วเราก็ได้สุขภาพด้วย บัตรกำนัลที่ได้รับก็จะเป็นลักษณะว่าปกติแล้วต้องได้จ่ายเองแล้วมีเสียค่าส่วนต่างเราก็มีส่วนนี้มาช่วยเหลือเป็นการตรวจสอบว่าเออเราสุขภาพยังดีอยู่จะได้บริจาคโลหิตได้ต่อไป
จากคำกล่าวที่ว่าทำดีต้องได้ดี ดังนั้นที่นี่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ เรามีโครงการบัตรกำนัลแทนคำขอบคุณสำหรับผู้มาบริจาคโลหิตเป็นบัตรกำนัลมูลค่า หกร้อย บาทสำหรับใช้เป็นส่วนลดในโปรแกรมการตรวจสุขภาพค่ะ ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมให้ทุกๆคนมาช่วยกันบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยค่ะ
ก็คิดว่าจะบริจาคไปเรื่อยๆทุกสามเดือนจนกว่าจะนู่นแหละครับเราไม่สามารถที่จะบริจาคได้นี่คือความตั้งใจก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีของโรงพยาบาลที่ที่ที่จะให้สิ่งตอบแทนนะเนาะครับเล็กๆน้อยๆแต่ผมว่ามันยิ่งใหญ่คือคนที่ทำทำดีในการบริจาคเนี่ยคือเขามีความสุขใจอยู่แล้วแต่ถ้าเราได้ตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยเป็นสิ่งเล็กๆนะแต่มันก็ยิ่งใหญ่ในความรู้สึกนะฮะ ที่เขาจะนำไปต่อยอดในอนาคตได้สุขภาพที่ดีด้วยก็คงจะได้ทำความดีต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ
เป็นเพราะว่ามีคนมาบริจาคเลือดให้น้องค่ะ แล้วก็ให้น้องมีชีวิตใหม่ขึ้น ถ้าไม่มีคนมาบริจาคเลือดอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับน้อง ตั้งแต่ให้เลือดมาเนาะค่ะ คือน้องแข็งแรงดีทุกอย่าง เล่นกีฬาได้เหมือนกับเพื่อนๆเนาะเขาก็เป็นนักกีฬาของโรงเรียนด้วย เตะฟุตบอลแล้วก็เล่นวอลเลย์บอลด้วยของโรงเรียนนะคะ คุณแม่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าที่ทางโรงพยาบาลทุกๆท่าน แล้วก็คนที่มาบริจาคเลือดให้น้องนะคะ ก็คือเหมือนกับให้ชีวิตใหม่น้องเลยต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะที่บริจาคเลือดให้หนู ทำให้หนูมีชีวิตอยู่ต่อ ขอบคุณมากค่ะ โตขึ้นอยากเป็นหมอค่ะ จะได้รักษาคนอื่นค่ะ
เป็นเรื่องราวขององค์กรตัวอย่างนะคะที่แม้ว่าจะเป็นโรงพยาบาลแต่ก็สามารถที่จะออกแบบนะคะเรื่องของ moral credit นำมาใช้ในโรงพยาบาลได้เขาก็ทำออกมาในรูปแบบของการบริจาคโลหิตนั่นเองค่ะเพราะว่าการที่จะไปบริจาคโลหิตนี่นอกจากจะได้สุขภาพที่แข็งแรงขึ้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำความดีครั้งสำคัญในการช่วยต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยรายอื่นๆด้วยช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยสำหรับองค์กรของท่านนะคะบริบทอาจจะแตกต่างกันแต่ว่าแน่นอนว่าจุดประสงค์และจุดมุ่งหมายสำคัญนั่นก็คือเรื่องของการส่งเสริมและตอบแทนคนที่ทำความดีนั่นเองนะคะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมสามารถ นำองค์ความรู้ไปปรับใช้ในองค์กรของท่านได้หรือในชีวิตประจำวันของท่านได้หากท่านเข้าไปในเครื่องมือนี้เลยค่ะ แอปพลิเคชัน Moral Touch นะคะวันนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะคะเข้าไปติดตามกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการถอดรหัสคุณธรรมในชุมชนค่ะหรือว่าองค์กรต่างๆองค์ความรู้หนังสืออีบุ๊กนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนมีตัวอย่างนะคะหลากหลายองค์กรทีเดียวที่มาร่วมแชร์กันนะคะสามารถดาวน์โหลดใช้งานได้แล้วทั้งสองระบบเลยนะคะถือว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญนะคะของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนค่ะในการออกแบบเครื่องมือนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกท่านนั้นสามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลานั่นเองนะคะนี่เป็นทั้งหมดนะคะของคุณธรรมคุณทำได้ในสัปดาห์นี้ค่ะช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดูโทรทัศน์รัฐสภา กดช่อง สิบ ออนไลน์ใกล้ชิดโหลด ที พี Channel